สบายดีวังเวียงพี่น้อง มื้อนี้เฮาออก <coughs> นอกสถานที่ ออกจากหลวงพระบางประมาณ 8 โมง แต่ว่าตอนอยู่หลวงพระบางมันวุ่นวายชุลมุนกัน บ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะ หลังจากมาฮอดวังเวียง หากะฮอดหว่างกี้นี่ แล้วจึงได้ถ่ายคลิปเนาะ เดี๋ยวสิออกไปกินข้าว แล้วก็มีนัดกับสาวๆ ที่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์อีกสองคน แล้วเฮาก็โทรจองเฮือคายักเนาะ สิไปพายเฮือหลิ้นตามลำแม่น้ำซองเนาะ เดี๋ยวรอท่าสาวๆ คันสาวๆ ว่าฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ยังบ่เห็นเพิ่น เฮานั่งท่าอยู่โรงแรมเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อโรงแรมที่เฮาอยู่เนาะ กลางคืนมาเส้นนี้เส้นตลาดมืด เขาเจ้าสิเฮ็ดตลาดมืดเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าช่วงนี้มันสิมีบ่ตลาดมืด ตอนนั้นก็ถัดไปก็เป็นสี่แยก กายสี่แยกไปก็เป็นสนามบินเก่าเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเลาะกินข้าว พวกข้าวเหนียว เดี๋ยวมาท่าลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิไปหลิ้นฮอดไส ว่าซั่น ตอนนี้ซุมเฮากำลังสิพากันออกไปกินข้าวเด้อ กินข้าวเช้ากับข้าวสวย เฮาสิไปล่องเฮือ ฮะ
เฮาต้องไปไสก่อนนี่
ไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยสิโทรให้เขาเอารถมาฮับอยู่บ่อนกินข้าวเลย ไปล่องเฮือ ไป เข้าใจบ่พี่น้อง คันเข้าใจแล้วไป มื้อแลงหวังว่าเขาน่าจะเฮ็ดมาฮอดพี้ดอก คันมันหลาย
การมาเที่ยววังเวียงในครั้งนี้ พวกเฮานัดกันมาทั้งหมดคือสี่คนเนาะ มื้อแรกที่เป้าหมายของซุมเฮามานี่ ซุมเฮาก็สิไปล่องเรืออยู่ที่น้ำซองเนาะ จากนั้นตอนแลงซุมเฮาก็สิไปเลาะหลิ้นแคมซองตามปกติเนาะ ถ้าไผมาวังเวียงนี่เฮ็ดแบบคือซุมเฮานี่เลยเนาะ มันมีความง่ายดายแล้วก็สะดวกสบายเนาะ แนะนำให้ทุกคนที่มาถึงวังเวียง ถ้าบ่มีรถส่วนโต ให้ติดต่อหรือว่าโทรหาทางบริษัททัวร์ของเขาเจ้าเนาะ เป็นบริษัททัวร์แอดเวนเจอร์ เป็นบริษัทที่เฮ็ดกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยวเนาะ โทรหาเขา ราคาคนหนึ่งนี่ 50,000 กีบต่อคนเนาะ ที่ว่าซุมเฮากำลังสิไปล่องเฮือคายักหั้นนะ พอเฮานั่งเฮือมาประมาณ 10 นาทีนี่ ซุมเฮาก็มาฮอด นั่งรถมาประมาณ 10 นาที ซุมเฮาก็สิมาฮอดหม่องที่เฮ็ดกิจกรรมเนาะ นี่ก็คือเฮือคายัก ในมื้อนี้นอกจากกลุ่มของซุมเฮากะยังมีอีกทัวร์หนึ่งเนาะ เป็นทัวร์จีนมาเนาะ กะกลุ่มใหญ่เนาะ 30 ปลายคน ของซุมเฮานี่มีเฮือเพียงแต่สองลำ สามกับลำของไกด์ของเขาเจ้าเนาะ ช่วงฤดูนี้น้ำซองค่อนข้างว่าน้อย แล้วก็ใสเย็นสวยงามดีเนาะ เป็นฤดูที่น้ำซองมีความสวยงามหลาย เพราะว่าเฮาสิแนมเห็นปลาอยู่ในใต้น้ำได้เนาะ ความใสของน้ำเฮ็ดให้น้ำซองเกิดมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ แล้วก็มีความสวยงามเนาะ กฎของการล่องเรืออยู่ที่น้ำซอง โดยเฉพาะคือล่องเรือคายักเนาะ เก็บสิ่งของที่มีค่าไว้เนาะ โดยเฉพาะคือโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าเงินอิหยังต่างๆ ทางผู้จัดกิจกรรมเขาเจ้าก็มีถุงกันน้ำให้ซุมเฮาใส่ไว้เนาะ และส่วนเสื้อกันหนาวเอย โส้งขายาว เกิบอิหยังต่างๆ ก็สามารถเอาใส่ในรถเขาเจ้าไว้ได้เนาะ พอหลังจากที่เขาเจ้ามาปล่อยให้ซุมเฮาลงแล้ว รถเขาเจ้าก็สิไปฮับเอาซุมเฮาอยู่ที่จุดสุดท้ายหม่องที่เฮือของซุมเฮาจอดเนาะ หลังจากกะเกียมเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว ซุมเฮาก็ได้ลงล่องเฮือเนาะ จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างว่าน้ำเลิกที่สุดเนาะ แต่ว่าขนาดน้ำเลิกนี่ประมาณ 2-3 เมตร เฮาก็ยังแนมเห็นพื้นน้ำอยู่ ซุมเฮาออกเฮือมาประมาณกิโลกว่า ซุมเฮาก็สิมาเห็นสองฟากฝั่งของแม่น้ำซองนี่ ก็เห็นร้านอาหารยังยายกันเต็มเลยเนาะ แถวนี้ยังอยู่แถวบริเวณน่าจะเป็นถ้ำลมเนาะ ถ้าจำบ่ผิด เบิ่งคนกะยังบ่ทันหลายเทื่อเนาะ มีทั้งคนพายขึ้นแล้วก็พายล่อง สำหรับของซุมเฮาในกิจกรรมของเฮาเป็นพายล่อง นอกจากเฮือคายักแล้วก็ยังมีนั่งเฮือหางยาวเนาะ ลำหนึ่ง 80,000 80,000 ก็นั่งได้แค่สองคนแหละพี่น้องเอ้ย แต่เฮือหางยาวนี่มันจะความรู้สึกจะแตกต่างจากนี่เนาะ เฮือคายักนี่ซุมเฮาจะได้พายด้วยตนเอง แล้วก็ได้มาผจญภัยด้วยตนเอง แล้วก็ใช้เวลาดน นั่งชมวิวกินบรรยากาศไปเนาะ แต่ว่าเฮือหางยาวนี่จะไปลงจากจุดที่เฮือของซุมเฮาจะจอด แล้วก็เขาเจ้าจะขี่ขึ้นมา แล้วก็ขี่กลับ ใช้เวลาบ่ฮอดชั่วโมงดอก ขี่ไปขี่มาเนาะ แต่ของซุมเฮานี่ก็เวลาก็เกือบชั่วโมงได้ ซุมเฮาล่องเฮือนี่ พอออกมาประมาณ 3-4 หลัก ซุมเฮาก็เริ่มแนมเห็นตัวเมืองวังเวียงละ โดยสังเกตจากตึกเนาะ ตึกสูง แล้วก็เฮือนพักโรงแรมเนาะ นั่นก็แสดงถึงว่าเฮาจะกำลังเลี้ยวเข้าโค้งในตัวเมืองวังเวียง แต่พอพวกเฮาล่องเรือเข้ามาถึงเขตตัวเมือง ความแฮงของน้ำ ความไวของน้ำเกาะแก่งก็เริ่มลดลง และความนิ่งของน้ำก็เริ่มเข้ามาทดแทน ซึ่งมันพร้อมๆ กับวิวบรรยากาศสองข้างทาง เหมือนกับว่าสายน้ำเนาะ กำลังชะลอให้เรือของซุมเฮาได้นั่งกินลมชมวิวสองข้างทางไปด้วยความอิ่มเอมใจเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างว่าวิวอ่าวดีอ่าวคักที่สุดเนาะ เฮาจะได้เห็นตึกรามบ้านช่อง โรงแรมอิหยังต่างๆ เนาะ กะโตสร้างใหม่แน่ สร้างเก่าแน่เนาะ ปะปนกันไป แล้วกะพร้อมกับวิววิถีชีวิตของพ่อค้าชาวขาย ผู้ที่เปิดกิจการต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะ แล้วกะซุมเฮาก็ได้เห็นนักท่องเที่ยวนำกันเนาะ ทั้งพายเรือขึ้นเรือลง แล้วก็ทั้งนั่งเรือหางยาว บางครั้งก็เห็นบอลลูนเนาะ บินโฉบข้ามหัวของซุมเฮาไป ซึ่งมันมีหลายลมหลายบรรยากาศ ซุมเฮานี่นั่งเรืออยู่ เห็นบอลลูนกับเห็นทั้งยนต์น้อยที่เขาเจ้าขี่ ซุมเฮากะเบิ่งแล้วก็น่าสนใจ อยากขี่นำเขาเนาะ ก็โบกมือทักทายกัน แต่ตรงกันข้าม ทั้งผู้ที่ขี่บอลลูนเนาะ เขาเจ้าก็สิเอาลงมาใกล้ๆ เฮา แล้วก็โบกมือทักทาย ทางนั้นก็สิได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงมา ซึ่งมันเป็นวิวคนละวิว แล้วก็ความรู้สึกคนละความรู้สึกเนาะ ซึ่งมันแตกต่างกันไปพี่น้อง
พายเรือมานี่ก็ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง มาถึงจุดสิ้นสุดละ มื้อแลงซุมเฮาตกลงกันอยู่นี่ ฝั่งนั้น หม่องหลิ้นหม่องกินเฮาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีละ อันบ่มีขัวไม้ไผ่ละ เฮาต้องได้นั่งเรือข้าม แต่เรือฟรี เขาเจ้าว่าเรือฟรี นั่งเรือฮ้านใดให้ไปฮ้านนั้นเด้อ บ่ซั้นถืกเขาด่าเด้พี่น้องเอ้ย ฟรี ฟรี ค่าเรือฟรี แต่ต้องไปฮ้านเขา สำหรับคลิปล่องเรือคายักในมื้อทำอิดนี่ ซุมเฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แน่ ติดตามว่ามื้อแลงนี่ซุมเฮาสิไปฮ้านใดเนาะ ซุมเฮาสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งไฟแสงสีเนาะ ผู้ที่บ่เคยมาก็ต้องให้เบิ่งไว้เด้อ สิบอกไว้ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ช่วงนี้ค่าเฮือนพักก็เอาถูกแน่ ปกติก็ 150,000 ขึ้นไป หม่องซุมเฮานอนหั่นก็ 100,000 ต่อ 80 ลาวก็บ่ลงให้เนาะ <laughs> ลาวสิลุบทุนหลาย แนมเห็นบ่ เฮือหางยาวก็ตกงานเป็นแถว เฮือหางยาว เฮือหางยาวนี่ 80,000 นั่งได้สองคน เฮือคายักคนหนึ่ง 50,000 เนาะ ถืกอยู่ลำละแสน แต่ว่าเฮาสิได้ความม่วนความมันฟินกว่าเนาะ เฮาพายเอง ละค่อยมา ประมาณ 2 ชั่วโมงจึงฮอดเป้าหมาย แต่ถ้าขี่เฮือหางยาวหั่น เจ้าบ่ได้ขับนะ เจ้านั่งซื่อๆ เขาแล่นไปบ่ 30 นาทีไปกลับ เสียดายเงินเนาะ เห็นคนลาวเต็มขนาดยังบ่ทันค่ำแต่เต็มแล้วเนาะ เอาเป็นว่าเฮาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย